หมูทองสามตัวมาอีกแล้วครับผม ไหลหมูขาวเต็มกระดานคูณสิบไปสิไหลหมาป่าต่อ
All you want.
ไปอีก
Fancy.
อ้าวลุ้น scatter อีกแล้วครับผม เข้าไหม
Yes, we did it!
โอ้ยเนาะ scatter วันนี้มันเข้ายากเข้าเย็นจริงเลยนะทุกคน
Couldn't topple our well-built house.
ทำไมมันงั้นนะ
Blow harder, you furball.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องสล็อต เว็บตรง
It's time for something exciting.
อยู่เกมเดิมอีกแล้วลูกหมูสามตัวนะจ๊ะ ใครอยากดูอัตราจ่าย ตารางการจ่ายก็เข้าไปดูเมื่อกี้เลย วันนี้เรามีทุนมาห้าร้อย เรามาเริ่มต้นกันที่เบ็ดห้าเลย เกมนี้เล่นหลายรอบแล้ว ไม่ต้องแนะนำไอ้เรื่องอัตราจ่ายอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ วายสามตัวก็บันเทิงดีครับ คูณสิบไป เริ่มเลยไหลต่อเลย เริ่มเกมมาก็เอาเลยเข้า scatter ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ตึก
Yes!
เรียบร้อยรางวัลก้อนแรกมาแล้วเพื่อนๆ
Even a hurricane couldn't topple our well-built
เกมใหม่ก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะทุกคน
You furball.
ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุน แต่ก็อย่างว่าการเสี่ยงดวงอ่ะ มันขึ้นอยู่กับดวงจริง มาพร้อมดวงเท่านั้น ไปกันต่อ อุ้ย scatter จะเข้าไหม โอ้ย ลุ้นอีกตัวหนึ่งตึ๊กตึ๊กตึ๊ก วายเข้าครับ ปัดตัวจ่ายถูก มัด อีกตัวหนึ่งสิ หมูทองมาสิ คูณสิบจะได้เข้า มาฟางมาแถวแรก ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโหยเสียใจวะ ไปดิ ไปดิ ทำไมมันไม่ได้โอมาแล้ว หมูทองสามตัวหมาป่าเปลี่ยนเป็นวายปัจจัยถูกแล้วก็คูณสิบ เอาดิ คูณ สิบไป ไหลต่อคูณสิบไปอีก ไหลหมูขาวมาแถวแรกแล้วโอ้ยคูณสิบมาอีกหนึ่งช็อต เท่าไหร่ไปดูกัน
Even a hurricane couldn't topple our well-built house. Blow harder, you furball.
ไปแล้ว super mega win สามหกสี่ห้าเลยนะคะ ขออนุญาตปรับ bet เริ่มมีกำไรไง ใจมันก็ใหญ่ไงทีเนี้ย อย่าลืมไปตามกันนะเพื่อนๆ ช่อง สล็อตเว็บตรงกับเกมหมาป่า เอ้ยไม่ใช่หมาป่า ลูกหมูสามตัว โอ้ย มัวแต่มองไอ้หมาป่า
Not by the hair of your chinny chin chin.
auto ไป หมุนมือมันไม่เข้าก็ปรับ auto นะทุกคน เอ้ย หมูทองมาสองตัวเลย คูณสิบไปอีกปุ๊บ เอ้ย
Wolfie!
ไหลไปอีกดิ
Yes, we did it!
เฮ้ย ทำไมนะ ทำไม นะ
Even a hurricane couldn't topple our well-built house.
อยากได้อีกสักหนึ่งกลุ่มอะ
Furball.
ทำไมมันไม่ได้อะ เฮ้ย ปัดสัญลักษณ์ใส่ถูกทิ้ง มับ เอ้ย ไหลอีด ลุ้นวายสามตัวพอเพื่อนๆไม่ต้องลุ้นอะไรเลย จริงๆ ไปต่อ โอ้โหวายเต็มกระดาน ไหลไปดิ บาเกเตอร์มาไหม เฮ้ยบาเกเตอร์ไม่เข้านะทุกคน สองสามห้า เซ็งว่ะ เลือดนักสู้มันพุ่งพล่าน ไม่ย่อท้อแน่นอน มันก็ต้องเรื่อยๆนะ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้แหละวะ อืม แมวง่วงแมวง่วง แมวหาวทุกคนไม่ต้องตกใจ โธ่ วายวายวาย หมูทองสามตัวมาอีกแล้วครับผม ไหลหมูขาวเต็มกระดานคูณสิบไปสิไหลหมาป่า
Catch us if you can.
ต่อ
Cut all you want.
ไปอีก
Fancy.
อ้าวลุ้น scatter อีกแล้วครับผม เข้าไหม
Yes, we did it!
โอ้ยเนาะ scatter วันนี้มันเข้ายากเข้าเย็นจริงเลยนะทุกคน
Even a hurricane couldn't topple our well-built house.
ทำไมมันงั้นนะ
Blow harder, you furball.
มันทำไมไม่จ่าย scatter อะ ไอเราก็ลุ้น scatter ไง ไปต่อสิครับ เออ อือหือ
Not by the hair of your chinny chin chin.
ไหลไปอีก เรามาดูกัน ว่ายังไง อีกสิบที เดี๋ยวหมดสิบทีนี้จะไปแล้วนะทุกคน ไปจ้า เอ้ย
Not by the hair of your chinny chin chin.
วายมาอีกสองตัวเร็ว มา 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 เฮ้ยนอ หมูป่าเป็ดมันวาย สวยงามตามท้องเรื่องครับ อีกเจ็ดทีทุกคน เดี๋ยวน้องจะไปแล้วนะ ยังไงก็ฝากช่องสล็อตเว็บตรงไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วย คือถ้ามันไม่ได้ก็ต้องไปละ พอมีกำไรนิดหน่อย เงินเดือนยังไม่ออกนะ ก็ต้องมาหาหาเอาตรงเนี้ย
Not by the hair of your chinny chin chin.
อีทำไมมันไม่อยู่แถวหน้าเนาะหมาป่าสองตัว เรียบร้อย หมด หมุนมือไปจักหน่อยไหม ตีหมุนมือไปสักนิดหนึ่ง ฟรีสปง free spin เขาก็ไม่เข้าให้เราด้วย เราอยากจะได้ free spin เดี๋ยวขอขอลองแบบปรับ bet นิดนึง ไปอีกสักสิบที เผื่อมันจะเข้า free spin บ้าง ถ้ามันไม่เข้าไม่เป็นไร ไม่เข้าก็แค่เลิกแค่นั้นเอง อย่าลืมนะ กดไลค์ กด subscribe กดติดตามช่องสล็อตเว็บตรง คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเหมียวหง่าวนิดนึง อยากดูเกมอะไรบอกน้องได้เลย เดี๋ยวน้องจัดให้ ไม่มีขาดจัดให้ตลอดนะจ๊ะพี่ๆ
Not by the hair of your chinny chin chin.
นั่นแหละสวย เฮ้ย ทิ้งท้ายไปแบบสวยๆทีดิ อีกสี่ที หมาป่าเปลี่ยนเป็นวาย
Not by the hair of your chinny chin chin.
อีก สามทีทุกคน จื้อ มา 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 โอ้โห วายเต็มกระดานเลยนะ แต่ไม่ไหลนะ จบ ไม้สุดท้ายมา โอเค วันนี้พอกันแค่นี้นะพี่ๆบวกมาหน่อๆหมื่นสี่เอ้ยหมื่นหกกว่าๆแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า